สถานีรถไฟหนองแซง มีตลาดครับ ตลาดยาวไปนู่น ตรงนี้ก็จะเป็น รถไฟความเร็วสูงนะครับ จะวิ่งมา เส้นนี้ จะออกมาตรงนี้ แล้วก็ ทำไปทางโน้นทางโน้นเริ่มปรับหน้าดินแล้วครับเลยไปทางโน้น เลยไปทางสระบุรีอันนี้มุ่งหน้าเข้าไปสระบุรี อันนี้คือ เทศบาล ตำบลหนองแซง แล้วก็ที่ว่าการอำเภอตอนนี้ก็กำลัง เตรียมจัดงานมะม่วงครับวันมะม่วงหนองแซงครับ ประจำปี ปลายเดือนนี้ครับวันที่ยี่สิบกว่าถึงต้นเดือนหน้าประมาณวันที่สองที่สามต้นเดือนเมษายน อากาศดีครับน่าอยู่ อากาศดี ก็กำลังเตรียม <coughs> กำลังเตรียมงาน จัดงาน จัดงานก็จะตรงนี้ครับ ตรงนี้ก็จะมี มีเต็นท์ขายมะม่วงโชว์มะม่วงครับ เต็มทั้งบริเวณนี้เลยครับ งานวันมะม่วง ของหนองแซงนี่ขึ้นชื่อมากนะครับใคร ใครที่ผ่านไปแถวนี้ช่วงปลายเดือนมีนาประมาณที่ยี่สิบเจ็ด ถึงวันที่สองหรือไงถ้าจำไม่ผิดนะครับ เขาก็จะมีงานเป็นประจำทุกปี มะม่วงก็เอามะม่วงมาขายกันเยอะแยะครับ มะม่วงขึ้นชื่อมากของมะม่วงหนองแซงแต่ช่วงหลัง ก็มะม่วงมีทั่วไป นะมีอยู่ทั่วไปเลย คนก็เลยอาจจะ ไม่ค่อยรู้จักสักเท่าไหร่ หรือไม่ค่อยมาสักเท่าไหร่ เมื่อก่อนก็จะมาเที่ยวงานกัน มาเลือกหามะม่วง หากิ่งพันธุ์มะม่วง เอาไปปลูก ขึ้นชื่อมาก มะม่วงแซง นั่นครับสถานี รถไฟหนองแซง ไปสระบุรีเข้าแก่งคอยขึ้นโคราชอะไรทางโน้นครับ นี่คือตลาดสถานีรถไฟ ส่วนทางโน้นมาจาก ทางภาชีครับอำเภอภาชี นะข้างๆด้านขวาก็จะเห็นว่าเขาเริ่ม ปรับหน้าดิน แล้วก็อุปกรณ์การก่อสร้าง รถไฟความเร็วสูงก็เริ่มเข้ามา ทำงาน วิถีชีวิต ริม สถานีรถไฟก็จะ แบบนี้ครับ สมัยก่อนอ้าวมีรถไฟมาด้วย โอ้เหรอครับไฟ ติดไฟสว่างๆมานั่นแหละ มาแล้ว จอดไหม รถไฟน้อย รถไฟน้อยครับ เนี่ยรถไฟน้อยจริงๆมีสองขบวน มีสองโบกี้ครับ มาแล้ว เข้าสถานี แสดงว่าคนไม่เยอะอันนี้ไปสระบุรีครับ ไปทางสระบุรีแต่ไม่รู้ปลายทางเขาที่ไหน บริเวณจัดงานครับ